ตัวมา ได้ยินไหมเนี่ย
มันจะฆ่าผมเลย
เมาเปล่า
นะ
ใคร
เมาเปล่า
ไม่ได้เมาครับ
ฮะ
ใครจะถีบลุง
ไม่ได้เมาครับ
มาจากไหนเนี่ย
ผมมาจากลำปางครับผมไปทำงานที่ชุมพรผมเอาตังค์ไปให้ยาย 5,000มันเอาผมไปหมด
ใครเอาไปอ่ะ
แล้วผมจะรู้ไหมเนี่ย จนหมดแล้วผม
เดี๋ยวขึ้นตรงไหนเว้ย
คุยพ่อคุยหวานคุยเหมือนคนเหนือแต่มันไม่ใช่
เดี๋ยวขึ้นตรงไหนเว้ย
นี่ถ้าผมไม่ใจแล้วมันเจอพี่ผมตายแน่ผม เพราะนี้มันมีศพอยู่ด้วย
เอาขึ้นตรงไหนดิ
ใส่ตัวไว้
จะไหวไหมเนี่ย
ของไว้ในตัว
ครับ
เอ้า
ของไว้ในตัวเดียว
ของตัวไว้ดิเอาห่วงเขาไปไว้ในตัว
ฮะ
ไม่ใช่ใส่หัวดิ
เอาห่วงไว้ในตัว
นะ
ใส่หัวไว้อะ เออ
อืม
โอ้โห
กู ชีวิต
ผม
ถ้าจะลำบากครับพี่
กระเป๋าเสื้อผ้าก็ไปหมดไม่มีสภาพ
ให้แม่งขึ้นตรงนี้อ่ะพี่
ไม่เป็นไรเก็บวันนี้ก็ผมได้
ไม่ได้ปะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ขอให้เป็นลำปางกันนะเป็น
รู้เยอะ
เอ้า จับเดี๋ยวแป๊บนึง
ไปจักมันจะไม่โดนมันเหรอพี่
อย่าเพิ่ง อะ
โอ้พี่ ขอให้ได้บุญเยอะๆนะครับ
พี่ไปจักมันไม่โดนมันเหรอ
ขอให้มีบุญ
อะไรนะ
ไปจักจะไม่โดนมัน
มีโชคผมหายใจเท่ามันเริ่ม กิน
ดึงขึ้นมาค่อยๆจับ เกาะเชือกไว้ กดแน่นๆเนี่ย เอาตีนเหยียบที่ใบจักอะ มีที่เหยียบไหมเปล่า มีเปล่า เจอยัง
จะปากนะ
เอามือมานี่มา
อืม
มือ
เกม
เอามือปล่อยเชือกไว้ เอามือนี่มา เอา
คุณช่วยคนมันไม่เสียอะไรหรอก
ลื่นจับอันนี้ไปก่อนจับเด็กไว้ก่อน
มันเสียหมดแล้ว มันกินน้ำไปตั้งเยอะมันกิน
กินเหล้าหึงเลย
ม พอพี่
แล้วมันมองผม
โอ้โหใครจะมอม
ไป
ใครจะมอมลุง
ไปมอม
เอาตังค์ไป5,000นะ
เอาตังค์5,000แล้วไปกินเหล้าไหมเนี่ย ฮะถ้าไม่อยู่นี่จมน้ำตายทำไง
ไปเลย
ไปขึ้นนู่น